เจ็บหน้าอก เจ็บหน้าอกเหนื่อยง่าย อาจจะเป็นโรคนี้ ก่อนอื่น พี่ปลาอยากจะบอกว่าอาการต่างๆนั้นคืออาการของเส้นเลือดหัวใจตีบ โรคหลอดเลือดแดงหัวใจตีบ โอ้โห ส่วนมากเลย 95% มาจากการอักเสบ การเสื่อมของหลอดเลือด ซึ่งเรียกว่าใช้เวลานานนับ10 ปี คราวนี้เรามาดูเลยความเสื่อมจะมากหรือน้อยนั้นตามสาเหตุ อายุที่มากขึ้น กรรมพันธุ์ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดผิดปกติ หลายคนสูบบุหรี่ ความอ้วน การไม่ออกกำลังกาย ถ้าหลอดเลือดในหัวใจเริ่มตีบแคบเกิน 50% จะเริ่มมีอาการเหนื่อยเมื่อออกแรงมากขึ้น พอพักก็หาย และถ้าตีบเกิน 75% อาจมีอาการแม้อยู่เฉยๆ บางสถานการณ์ อาจจะมีการปริแตกของตะกรันในหลอดเลือดแดงเกล็ดเลือด และที่เราบอกเลยปัจจัยแข็งโตของเลือด จะเข้ามาอุดทำให้หลอดเลือดหัวใจเส้นนั้นเกิดการตีบตันฉับพลัน มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกหรือเป็นมากขึ้น แล้วก็หอบเหนื่อย เกิดภาวะหัวใจล้มเหลว หรือหัวใจหยุดเต้น เรียกว่ากลุ่มอาการเหล่านี้เป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลัน ซึ่งพี่ปลาบอกเลยว่ามันเป็นภาวะเร่งด่วนทางหัวใจที่ต้องรักษา ที่ทั่วไปเราเรียกว่าอาการโรคหัวใจอันตรายหรือ heart attack โอ้โห ตอนนี้พี่ปลาถ้ารู้อย่างนี้แล้วใครที่จะเป็นโรคเหล่านี้บ้าง พี่ปลามีคำตอบ เพื่อที่เราจะได้ไปดูแลตัวเองและป้องกันตัวเองหลายคนพออายุน้อยๆก็ยังเป็น ที่สำคัญพี่ปลาบอกเลยว่าอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปี วันนี้พี่ปลามีเรื่องเล่าหลายคนที่ทำงานอยู่และไม่ยอมไปตรวจสุขภาพประจำปี ถามว่าทำไมไม่กล้าตรวจหรือ เขาบอกกลัวรู้ว่าเป็นโรค แล้วทำไมไม่คิดในมุมกลับว่าเมื่อเรารู้ว่าเราป่วยเป็นอะไร เราจะได้รักษาแต่เนิ่นๆ วันนี้เราจะได้เห็นเลยว่าความสำคัญของโรคต่างๆ ถ้าเรารู้และเราได้รักษาแต่เนิ่นๆ มันจะดีอย่างไร ใครบ้างล่ะที่มีโอกาสเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ เรามาดูกันเลย ในอดีต โรคนี้มักเจอในผู้ชายวัยกลางคนและผู้หญิงวัยทอง แต่ปัจจุบันพบเลยว่า ภาวะนี้พบในอายุน้อยลงไปเรื่อยๆ อาจจะเป็นเพราะว่าความเครียดสูง แข่งขันกันมาก การเร่งรีบ พฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไป ส่งผลให้เกิดความเสื่อมของหลอดเลือดแดงเร็วขึ้น จึงไม่แปลกเลย ที่เราจะพบเห็นผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลัน และบางคนก็มีอาการ heart attack เสียชีวิตอยู่ในช่วงอายุ 48-49 ปี คราวนี้เรามาดูเลยว่า ปัจจัยเสี่ยงของการหลอดเลือดหัวใจตีบมีอะไรบ้าง แล้วเราจะได้ดูแลตัวเราเองได้ถูกต้อง ปัจจัยเสี่ยงที่แก้ไขไม่ได้ ได้แก่ อายุเพศ มีประวัติบิดาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจก่อน 55 ปี หรือมารดาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจก่อนอายุ 65 ปี ปัจจัยที่แก้ไขได้ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันสูง การสูบบุหรี่อ้วนลงพุง ผู้ชายวัดเส้นรอบสะดือมากกว่า 36 นิ้ว ผู้หญิงวัดได้ 32 นิ้ว การไม่ออกกำลังกายบุคลิกเคร่งเครียดตลอดเวลา คราวนี้เรามาดูการควบคุมปัจจัยเสี่ยง 1. หยุดสูบบุหรี่เด็ดขาด ยังช่วยรักษาโรคอื่นได้ด้วย 2. ควบคุมความดันโลหิตให้น้อยกว่าหรือเท่ากับ 130/85 สำหรับคนที่ไม่เป็นโรคเบาหวาน สำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ควรมีความดันน้อยกว่าหรือเท่ากับ 130/80 และที่สำคัญเราก็ต้องควบคุมเบาหวานให้น้อยกว่า 130 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เมื่ออดอาหาร 6 ชั่วโมง และให้เบาหวานเฉลี่ย 3 เดือนฮีโมโกลบิน A1C น้อยกว่า 7 เราต้องควบคุมไขมันหรือคอเลสเตอรอลให้น้อยกว่า 200 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ไตรกลีเซอไรด์น้อยกว่า 150 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ LDL น้อยกว่า 100 HDL หรือไขมันดี มากกว่า 40 ในผู้ชายและมากกว่า 45 ในผู้หญิง เราจะต้องควบคุมน้ำหนักดัชนีมวลกาย BMI น้อยกว่า 25 และที่สำคัญออกกำลังกายมากกว่าดีมากๆ 5 ครั้งต่อสัปดาห์ รู้จักพักผ่อนให้เพียงพอไม่เคร่งเครียดตลอดเวลา พี่ปลาแล้วอย่างเงี้ยพอตรวจมาแล้วเนี่ยเรามีอาการเราไม่แน่ใจว่าเราเป็นโรคนี้หรือไม่ ลองมาเช็คดูเลย ฟังในสิ่งที่พี่ปลาจะพูดต่อไปว่านี่คืออาการของหลอดเลือดหัวใจตีบเรามีอาการเหล่านี้หรือไม่อย่างไร เจ็บแน่นหน้าอกตรงกลางพี่ปลาล้าวไปไหล่ซ้ายและแขนซ้ายบางรายมีอาการปวดร้าวขึ้นไปตามคอ อาการเป็นมากขึ้นเวลาออกแรงนั่งพักก็จะดีขึ้นในรายที่มีเส้นเลือดหัวใจตีบมากจนตันจะทำให้มีการขาดเลือดอย่างรุนแรงของกล้ามเนื้อหัวใจจนเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายในที่สุด ผู้ป่วยจะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกอย่างรุนแรงกระสับกระส่ายเหงื่อออกตัวเย็นถ้าเรานำส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็อาจจะเสียชีวิตได้ จากอาการที่กล่าวมาข้างต้นหากเกิดความสงสัยว่ามีอาการดังกล่าวต้องรีบไปพบแพทย์โดยเร็ว อาการเจ็บหน้าอกอาจเป็นได้จาก2กรณีคือ 1. เกิดจากการขาดเลือดและขาดเลือดอย่างไรและขาดเลือดเป็นยังไงพี่ปรามีคำตอบเนื่องจากเส้นเลือดหัวใจตีบหรือเกิดจากการที่กล้ามเนื้อหัวใจตายจากการอุดตันของเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจอย่างกระทันหัน หากเป็นการขาดเลือดจากหลอดเลือดตีบ คือมีอาการขณะออกแรงหรือออกกำลังกายให้หยุดการออกแรงหรือออกกำลังกายที่มากจนทำให้เกิดอาการและพบแพทย์โดยเร็วแต่ไม่ถึงกับฉุกเฉินแต่หากเกิดจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายพี่ปลาบอกเลยว่าที่มันเกิดจากการอุดตันของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ อย่างกระทันหันคือมีอาการในขณะพักหรืออยู่เฉยๆเรียกว่ามีอาการที่ค่อนข้างจะมาก ต้องรีบไปพบแพทย์ในโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ที่สำคัญโดยด่วนเพราะกล้ามเนื้อหัวใจ จะตายเกือบทั้งหมดภายใน 4-6 ชั่วโมง แต่ถ้าเราแก้ไขได้ก่อน 4-6 ชั่วโมง จะช่วยให้กล้ามเนื้อกลับมาทำงานได้ตามปกติ โดยเฉพาะในปัจจุบันก็จะมียาฉีดที่สามารถละลายก้อนเลือดที่ไปอุดตันหลอดเลือดได้ผลดีมาก ฉะนั้นถ้ามีอาการของโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ ถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องพบแพทย์โดยเร็วที่สุด สำคัญไม่ควรปล่อยไว้นานเกิน 4-6 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการผิดปกติอะไรหรือคนใกล้ตัวเรามีอาการผิดปกติเจ็บแน่นหน้าอกอะไรก็ตาม รีบพาไปโรงพยาบาลใกล้บ้านที่สุด อันนี้สำคัญมากๆ อย่าปล่อยทิ้งไว้ นอกจากนี้ภาวะไขมันในเลือดสูง คอเลสเตอรอลสูง ยังมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเพิ่มมากขึ้น วันนี้เรามาดูเลย การรักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบในปัจจุบัน มีวิธีการรักษาโรคเส้นเลือดหัวใจตีบหลายวิธีมาก เช่นการทำบายพาส โดยการนำเส้นเลือดจากบริเวณอื่นมาเชื่อมต่อเส้นเลือดแดงใหญ่ ไปยังหลอดเลือดหัวใจใต้จุดที่มีการอุดตัน การใช้บอลลูนเข้าไปขยายหลอดเลือด และการใช้ขดลวดตะข่ายค้ำยัน หลอดเลือดที่มีการอุดตัน อย่างไรก็ตาม ในรายที่พบหลอดเลือดอุดตันแล้ว การรักษาด้วยวิธีนี้เป็นเพียงการประคับประคองอาการเท่านั้น ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือการป้องกัน ในผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูง มีน้ำตาลในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูง หรือสูบบุหรี่ ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้เลิกสูบบุหรี่ ควบคุมระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ หมั่นออกกำลังกาย และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหาร โดยการรับประทานอาหารให้มีไขมันแป้งน้ำตาลให้น้อยลง เลือกรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงมากขึ้น เห็นไหมคะ ถ้าเราเข้าใจเราจะดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องถึงตอนนี้ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน และถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็เขียนในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by